โอ้ถ้าลำบากขนาดนี้มานั่งรอเนี่ยลูกค้านั่งรอแถวยาวไปถึงปากซอย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เขา เขาสอนให้เรารู้จัก
ความอดทนในการรอ
ความอดทนในการจะกินของอร่อยมันต้องใจเย
มันเป็นทริคในการกิน
กิโลละเท่าไหร่นะคะกาแฟขี้ชะมด
็นๆเอออันนี้
พัน เท่าไหร่นะ
มากกว่าพันนะคือนี่อันนี้ประมาณเหลือครึ่งหนึ่งของที่ซื้อมามันประมาณนี้เอง
อ่ะครับ
อ่า
เออ
ขีดหนึ่ง
950 <laughs> มันไม่ถึงขวดมันไม่ถึงขวดนะมันนิดเดียว
ไม่ถึงกิโลหรอก
นี่อุตส่าห์เอาใจมันมากเลยนะต้องไปซื้อกระปุกเพื่อแบบอัดอากาศ
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อไม่ให้มัน
มาให้มันเสียอรรถรสรสชาติ
เออไม่ให้เสียเออนี่อย่างดีนะเนี่ย
มันต้องเก็บสุญญากาศเนาะกาแฟงั้นกลิ่นมันหาย
ดูดีกว่าจะได้กินอีกเนี่ยนั่งช้งอะไรนี่กาแฟขี้ชะมด
ได ต้องตั้งปลุกเนี้ยหลับก่อน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาถูกวันด้วยวันแก๊สหมด
ใจเย็นๆแก๊สหมด
ใช่
รถก็ออกไม่ได้
เฮ้ยใกล้ได้แล้วได้แล้ว
อ่า
พอแล้วเอาแค่นี้
แล้วจะได้ถึง เดี๋ยวดูลูกค้ารอเยอะเลยเนี่ย
อันนี้ได้ประมาณ2แก้ว
ได้สองแก้วน้ำเย็นหมดเฮ้ยแต่
ใช่ไหม
ไม่ใส่
ไม่เป็นไรประกันชีวิตเยอะอยู่
กินก่อนกินก่อนอ่ะ อันนี้
ยกล้อพี่ยกล้อ
ใครใส่น้ำตาลอะไรบอกนะ
ไม่เพียวๆเลยหอมกรุ่นเลย
โอ้โหนี่คอกาแฟดำทั้งนั้นเลยนี่ว่า
โอ้หอมหอม
หอมไหม
หอมครับ
หอมจริงเปล่า
ใช่
หอมกับแก้มเมียป่ะ
อ่ะ เอาจานลองอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
เอาจานลองจานลองเอาตี
โอ้ยแก้วสุก
ไม่จริง ไม่จริง
บางคนกินแล้วหอก็หลับปกติแต่ไม่ได้อะไร
พี่กินกลางคืนพี่ก็หลับ
ก็หลับใช่ไหมครับ
ไม่มีผลอะ แต่ถ้าพี่แบบว่าอะไรนะมีเรื่องต้องจะทำจะอะไรเงี้ยพี่ก็ ไม่นอนอยู่ดีก็ไม่ง่วง
ใช่มีเรื่องต้องคิด
มันไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟไงยังไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟไง
เหรอเหมือนนั่งกินเหล้าอะนะ
แต่มัน เออแต่ไม่ได้กินเหล้ามันก็หลับ
ก็เนี่ยกิน3-4แก้วเหมือนกันวันหนึ่ง
เออไปฉี่